อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้พามาดูนักเรียน ฝึกซ้อมเตรียมตัวไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมนะครับ อันนี้จะเป็นรายการ การออกแบบสิ่งของด้วย โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ในระดับม.ต้นนะครับอ่า อันนี้ฝึกทำอะไรครับนี่ อันนี้เค้กฝึกทำเค้กวันเกิดนะครับ โอ้โห เค้กประมาณกี่ชั้น เก้าเก้าฮะ เค้กเจ็ดชั้นนะครับ นี่ ฝั่งฝั่งนี้ให้ทำอะไร
ได้ทำห้องรับแขกครับ
อ่า อันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับ นี่ ให้ทำ ตามจริงเขาจะให้ ทีมละสองคนช่วยกันทำแต่อันนี้ก็คือให้แยกกันทำเป็นหัวข้อก่อน อ่า ให้แยกทำคนละหัวข้อนะครับ ให้แต่นักเรียนแต่ละคนนั้นได้ฝึก อันนี้ทำอะไรนะนิสรา
โต๊ะหมู่
อ่า โต๊ะหมู่บูชาครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ นี่นี่นี่ ให้เอามีลวด ถ้าได้โต๊ะหมู่ให้เอามีลวดลายอย่างนี้ด้วย ก็ดีนะ เวลานี้ดึงมาแบบนูนๆน่ะ เข้าใจไหม ดึงให้มันนูนๆออกมาด้านนอก อ่า เดี๋ยวเราลองหมุน หมุนอันนี้หน่อย อ่า หมุนข้างอีกนิดนึง อ่า เราอาจจะลองดึง ที่เรา อันนี้ อ่า ดึง ดึงนี่ เออ นี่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  ให้มันมีขอบอย่างนี้นูนขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เหมือนลายไทยไหม เออ เหมือน ภูมิ ประมาณนี้นะ ถ้าได้โต๊ะหมู่ เออ เอาให้ได้เต็มที่สุดความสามารถ เชื่อมั่นใน ความสามารถของพวกเรา นี่ครับ อ่า พบกันวันแข่งครับ อ่า